Illumination, sweet, sweet love, elevation. Outside fresh, outside, but inside our love, you'll be alright. Sweet love, illumination, sweet, sweet love, celebration. Copper, regions and but in a brand new world, you'll be alright. Sweet love, sweet, sweet love. Sweet, sweet love, sweet, sweet love, sweet, sweet love.
ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รายการ Speed Rider พาท่านออกนอกสถานที่นะครับ มาเยี่ยมชมนิตยสารเล่มหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่า เป็นเล่มไหนหรือเป็นสำนักไหนเราไปพร้อมๆกับพวกเราเลยดีกว่านะครับ คราวนี้เราก็เดินมานะครับ มาหมู่บ้านหนึ่งนะฮะหมู่บ้านนี้จำชื่อไม่ได้หมู่บ้านอะไรแต่เรามาสะดุดตัวนี้ครับ Modern Bike นะฮะนิตยสาร Modern Bike นั่นเอง เห็นได้ข่าวว่ามีการถ่ายแบบด้วยแบบนู้นแบบยังไงไม่รู้นะ เดี๋ยวท่านผู้ชมเข้าไปดูแล้วกันตามผมมาครับ ไม่มีใครอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเอ่อยังไง เดี๋ยวผมจะเคาะประตูเรียกก่อนนะครับ ก๊อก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 มีใครอยู่บ้างไหม โอ้โห สวัสดีครับ ใครอ่ะ ใครอ่ะนะครับ อ่าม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 า
เชิญครับ
อ่ามาครับผม โอ้โห และแล้วเราก็มาเข้าบรรยากาศอยู่ภายในนะครับสำหรับเอ่อเรียกว่าอะไรอะแหล่งรวบรวมเกี่ยวกับหนังสือนะฮะ Modern Bike นั่นเอง สวัสดีครับครับ ชื่ออะไรครับ
อ่าผมต้นนะครับชัยดนัยแก้วกำพลครับ
อ่าฮะ ทำอะไรอยู่ที่นี่ครับ
<laughs> อ่าเป็นบกนิตยสาร Modern Bike นะครับ
โอ้โห เป็นบกเลยเหรอครับเนี่ย
ตอนนี้ทำเองหมดแล้วครับ
โอ้โห จริงดิทำเองหมดแล้ว โอ้โหครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมล่ะครับ ตั้งแต่ที่ที่ผมเดินเข้ามาเนี่ยโอ้โหเหนื่อยมาก จนกระทั่งมาเจอบ้าน หลังหนึ่งเขียนว่านิตยสาร Modern Bike ตัวนี้แหละครับ เป็นไปเลยครับนะฮะคุณฉัตรนัย
<laughs> ครับ
นะครับ เป็นบกนะฮะแล้วก็เป็นเจ้าสำนัก หนังสือที่ร้อนแรงดุเผ็ดมันมากที่สุดเลยนะครับ อันนี้ผมสอบถามนะฮะ
ครับ
คุณต้นนะครับว่าทำเกี่ยวกับหนังสือนิตยสาร Modern Bike เนี่ยมานานแล้วหรือยังครับ
ตอนนี้ก็ผ่านสี่ปีมาแล้วครับขึ้นปีที่ห้าแล้ว
อ่าขึ้นปีที่ห้าแล้วปกล่าสุดเนี่ยเล่มที่เท่าไหร่ครับ
อือฮึ เอ่อเล่มที่ห้าสิบเอ็ดครับอ่าผ่านครึ่งครึ่งร้อยปีมาพอดี
อ๋อมีเล่มที่ห้าสิบเอ็ด โอ้โหครับผมอ่ามาดูฮะเดี๋ยวเล่มใหม่เนี่ยได้ข่าวว่าเอ่อเป็นอะไรที่ดุเด็ดเผ็ดมันมากกว่านี้ใช่ไหมครับ
สำหรับวันนี้โอ้ต้องบอกว่าทีมงานโชคดีมากๆครับ
ครับ โอ้โหขนาดนั้นเลยครับ
เพราะว่าวันนี้เรามีถ่ายแบบฉบับหน้าเลย ฉบับที่ ห้าสิบสอง ครับ
โอ้โหผมก็ว่าอยู่ว่าได้ข่าวแว่วๆมานะฮะว่ามีการถ่ายเออว่าแล้วนะฮะว่าจะมีการถ่ายแบบเนี่ยเป็นแบบแนวไหนสไตล์แบบไหนครับ
อืม อืม อ๋อธีมพอดีเราต้อนรับเดือนเมษานะครับ สงกรานต์ครับผมก็จะเป็นทูพีซใสๆ
ไอ้ยา ท่านผู้ชมครับทูพีซโอ้โหหัวใจผมระทวยแล้วตอนนี้ดีนะที่หมวดนัดยังไม่มาถ้าหมวดนัดมาคงหนักกว่านี้ครับอ่ะต่อ
สบายๆอะไรเงี้ย ก็ ผมว่าถ้าหมดนะเจอไซส์สี่สิบน่าจะหัวใจวายได้นะครับ
ผมว่าหมวดนัดน่าจะมีเจาะแจ๊มากกว่านี้นะครับเดี๋ยวแกบอกว่าจะตามมาแต่ยังไม่รู้มาตอนไหนแต่เอาเลยเอาดีกว่าครับตอนนี้เรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะที่คุณต้นตัดจัดงานอยู่
ครับผมเอ่อสำหรับงานบางกอกไบค์ซาลอนนะครับที่ที่ผมเคยไปออกรายการแล้วบอกว่าจะจัดวันที่
อ่า อ๋อ ครับ
ยี่สิบหก มีนา ก็ต้องกราบขออภัยทุกๆท่านด้วย ผมขอเลื่อนเป็นวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ เนื่องจากว่าติดปัญหาเกี่ยวกับภาวะการเมืองนิดหน่อย
อ๋อ
เอ่อเราเลื่อนไปเพื่อความสะดวกสบายดีกว่า
ภาวะการเมืองเอ้ยไม่ใช่ภาวะการเงินนิดหน่อย
ภาวะการเมืองครับ
เอ๊ะเห็นได้ข่าวว่าพอเอ่อจะจัดงานเนี้ยมีทุกค่ายร่วมร่วมเข้ากิจกรรมเราเยอะใช่ไหมครับอย่างเช่นหลักๆมีอะไรบ้างครับ
ครับผมครับผม ก็มี Honda นะครับ เอ พี Honda
ครับ
Yamaha นะครับ
ครับ
เอ่อ Suzuki
ครับ
อ่าฮะแล้วก็เอ่อสมาคมแคปมาสมาคมอะไรเอ่อไทยครับผม
โอ
อืม้
งั้นก็แสดงว่างานนี้ full option
Full option ครับ Full option แน่นอน
เออ มีอะไรเอ่อคุณต้นจะเสริมไหมครับนอกจากว่าเราโปรโมทเอ่อรายการไปแล้วหรือเอ่องานต่างๆไปแล้วเนี่ยคุณต้นมีอะไรจะเสริมไหมนอกจากกิจกรรมต่างๆแล้วอะครับ
อือฮึ เอ่อต้องขอบอกว่างานนี้นะครับ มันเป็นงานที่ต่อจากงานมอเตอร์โชว์นะครับหลังจากมันจบสิ้นมอเตอร์โชว์ไป นวัตกรรมใหม่ๆสำหรับงานมอเตอร์โชว์ในที่ผ่านมาเนี่ยครับ จะมาลงต่อกันที่งานบางกอกไบค์ซาลอนครั้งนี้ครับผม ใครที่ไม่ได้สัมผัสรถใหม่ๆนะครับเอ่อคุณอาจจะได้มาทดสอบลองขับขี่ข้างในที่ฮอลลีวูดอวอร์ดเลย
อื
ครับผม
มครับผมนี่คือคร่าวๆนะครับสำหรับเอ่องานอะไรนะฮะ
บางกอกไบค์ซาลอนครับ
บางกอกไบซาลอนนะครับอันนี้คืองานที่จะมีถึงเร็วๆนี้ใช่ไหมครับ
เอ่อสิบเจ็ด พฤษภาคมครับ
สิบเจ็ดพฤษภาคมนะครับอันนี้คือหนังสือเล่มใหม่หรือเปล่าเอ่ยคุณต้น
อันนี้
โอ้โห
ฉบับที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ
ก็เราก็จะเอาไปแจกในรายการ Speed Rider นะครับตอนนี้ก็จัดเตรียมไว้ให้แล้วนะครับโอเคตอนนี้ก็นะฮะมีฮะ
ครับ ครับ
อ่านี่แหละครับเขาเรียกว่าบางกอกไบซาลอนนะครับเอ่อนิตยสารเล่มนี้มีการลดเปอร์เซ็นต์ไหมหรือว่ามีบัตรอะไรต่ออะไรไหมครับ
อ๋อนี่ครับด้านล่างด้านล่างนี่ครับด้านล่างนี่ครับ
อืม ไหนครับ ครับ
ตัดบัตรนะครับ
ตรงไหนครับ
อ่าด้านล่างนี่นะครับนี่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 อ่า
อ่าฮะ อ่า
ตัดบัตรเข้างานสำหรับชมชมคอนเสิร์ตแล้วก็งานประกวดภายใน
ครับ
นะครับ
อื
อืม
ม
แล้วถ้ามีบัตรนี้ก็เข้าฟรีได้เลยอ่าฮะ
อ่าโอเคครับเห็นไหมครับนี่แหละครับนิตยสาร Modern Bike ไม่ใช่ว่าเพียงแต่มีแค่นิตยสารอย่างเดียวเรามีทั้งกิจกรรมมีทั้งรูปรถต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพิตตี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรวมแหล่งของอะไรเล่มนี้มีครบทุกรสทุกรสชาตินะครับอันนี้คือสปอนเซอร์หลักๆในนิตยสารนะครับ Modern Bike นะครับโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมยังไงจะให้คุณต้นเยี่ยมชมนะฮะสถานที่ของคุณต้นเองก็คือ Modern Bike สำนักหนังสือแรงร้อนแห่งปีนะครับให้คุณต้นพาเราไปเยี่ยมชมดีกว่าว่ามีอะไรเห็นได้ข่าวว่าคุณต้นจะพาขึ้นไปข้างบนนะแต่ไม่รู้เป็นยังไง
เอ่อ เอ่อพอดีว่าวันนี้มีการถ่ายแบบนะครับสำหรับเล่นฉบับเดือนเมษายน
ครับ อืม
จริงๆผมจะเปิดสตูแต่วันนี้เราถ่าย outdoor ครับ
อ๋อ
ดังนั้นเราไม่มีการจัดไฟไม่มีการจัดสตู
อ่า
แต่เราไปดูนางแบบกำลังแต่งหน้ากันดีกว่า
ครับก่อนที่จะไปชมนางแบบแต่งหน้าผมให้คุณต้นนะครับเยี่ยมชมสำนักของแกดีกว่าว่าสถานที่เนี้ยคืออะไรอะไรต่ออะไรเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นข้างบนต่อนะครับไปดูว่าข้างบนเนี่ยแม่บอกตรงบลักกักมาเลยครับคุณต้นครับผมตรงนี้คืออะไรครับคุณต้นครับ
อ่าตอนนี้ก็เป็นส่วนของอาร์ตนะครับเชิญอ่า
อ่า
อ่านี่นี่นี่
อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อแบรนด์ครับ
ทำเกี่ยวกับอะไรกับ Modern Bike ครับ
ทำ graphic design ครับผม
เป็นดีไซน์อ่าเป็น
เป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้าฝ่ายอาร์ตครับ
อ๋อเป็นหัวหน้าฝ่าย art อ๋อโอเคครับ
นี่หนุ่มมากเลย
หนุ่มมากเลยฮะดุ่มจนเนี่ยไหมฮะจะเริ่มล้านขึ้นไปเรื่อยๆครับอ่ะมาแล้วครับผมขอสอบถามนิดนึงว่าสถานที่ตรงนี้คืออะไรบ้างครับตรงนี้ครับ
ก็เป็นแหล่งรวบรวมข้อมูล
ครับ
ก็เหมือนเราเอาเนื้อดิบเอารสดิบ
ครับ อืม
มาลงนะครับแล้วก็มาปรุงมาแต่งมาสร้าง
อ๋อ ครับ อ่าฮะ
ให้มันเป็นอาหารจานโปรด
อ๋อคือหนังสือเล่มนี้ก็คือมีการตกแต่งกราฟิกดีไซน์ต่างๆก็
อ่าฮะ ใช่ครับ
อยู่กับน้องๆของเขาน้องๆเขาที่ช่วยในการผลิตในการปรุงแต่งเรื่องของวัตถุดิบเพื่อให้ลงหนังสือให้พวกเราได้ชมกันว่าสวยงามขนาดไหนนะครับอ่ะไล่มาเรื่อยๆครับโอ้โหผมผมเห็นแล้วอึ้งครับท่านผู้ชมครับด้านหลังผมเนี่ยเต็มไปเลยไม่รู้อะไรอะไรของแกแปะไว้เต็มไปหมดเลยดูนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับ อืม ครับ ใช่ ครับ
นี่คืออะไรครับคุณต้นครับ
อ่านี่คือหน้าปกตั้งแต่ฉบับที่หนึ่งยันปัจจุบันครับ
โอ้โหก็หมายความว่าตั้งแต่ฉบับที่หนึ่ง
ครับ
ปัจจุบันที่อะไรครับเล่มที่อะไรแล้วครับ
ปัจจุบันฉบับที่ห้าสิบเอ็ดครับ
ห้าสิบเอ็ดตรงไหนห้าสิบเอ็ดครับ
อืม นี่ครับ
แล้วไม่เห็นแปะเลยครับ
โอ้ยยังครับยังอันนี้มันยังอุ่นๆอุ่นๆอยู่
อ๋อยังไม่ได้แปะ ยังอุ่นๆโอ้โหอุ่นๆจริงๆครับแต่ว่าเนื้อในเนี่ยหอมกรุ่นไปด้วยนะท่านผู้ชมอ่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาวนมาเรื่อยๆครับก็คืออันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเอ่อหนังสือที่ออกมาแล้วเราก็ทำการแปะไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ ใช่ครับอือฮึ
นะฮะโอเคท็อป
อ่ะอันนี้ก็ครบรอบสี่ปีฉบับนั้นอืม
เอ่ออันนี้ก็คือครบรอบสี่ปีนะครับโอ้โหนี่ครับสำนักแต่งนะฮะชอบอยู่ลึกๆจริงๆไม่รู้เป็นโรคอะไรนะฮะโอเคครับมาเรื่อยๆครับเสร็จแล้วนะ
ครับ ครับ อืม
ยังไม่พอยังมีการตะลึงครับผมสะดุดตานะครับว่าไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรแต่ผมไม่รู้ต้องให้เจ้าตัวเขาตอบเองดีกว่าครับว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคืออะไร
ครับ อ๋อเป็นตาราง ad โฆษณาครับ
โอ้โหตารางแอดโฆษณาเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ครับ ก็ <laughs> ก็เกือบสี่สิบ
โอ้โหท่านผู้ชมครับแม่เจ้าเกือบสี่สิบแล้วครับหนังสือเล่มนี้นะครับจากบางๆเนี่ยฮะเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นแล้วก็มีแอดโฆษณาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นแล้วว่าคุณต้นเป็นคนหาเองทั้งหมดใช่ไหมครับ
ก็มีเซลล์ด้วยแล้วก็ตัวผมก็วิ่งด้วย
อ่าฮะ อ๋อวิ่งด้วย
นะฮะ ครับก็บอกแล้วทำหมดเลย
ครับ ก็แสดงว่างานนี้เมื่อก่อนนี้ยังมีช่างภาพถ่ายแต่ตอนนี้ลุงต้นหรือคุณต้นเนี่ยแหละครับแกเป็นคนลงมือถ่ายเองแล้วใช่ไหมครับตอนนี้หรือยังมีทีมงานอยู่
ก็ ก็ถ่ายถ่ายมาเองตลอด
อ่าถ่ายมาเองตลอด
นะฮะ แล้วก็สำหรับเรื่องมอเตอร์ไซค์ก็เบาลงไปหน่อยมาถ่ายแบบ
อ๋อไปไป แบบแทนเพราะว่าเพราะว่าอาชีพของเราก็คือถ่ายแบบอยู่แล้ว
ครับ ช่างภาพช่างภาพ
แล้วถ้าเกิดว่าเออมีนิตยสารหรือมีแหล่งรถแหล่งอะไรก็ตามเนี่ย
อือฮึ
สนใจที่จะเอานางแบบหรือจะมาถ่ายเนี่ยจะติดต่อคุณต้นได้ไหม
โอ้โหยินดีมากครับผมอือฮึ
แบบไหนได้หมด
ได้ทุกอย่าง
อ๋อได้ทุกอย่าง
<laughs> ครับผม
มีเบอร์โทรติดต่อไหม
มีครับผมเอ่อสามารถติดต่อได้ที่ออฟฟิศเลยก็แล้วกันนะครับศูนย์สอง
อ่า
สามเจ็ดหก ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งครับ
ครับผมอ่าอันนี้คือข้างล่างแล้วครับนะฮะต่อไปนะเดี๋ยวเราจะลุยกันข้างบนเดี๋ยวให้คุณต้นลุยข้างบนดีกว่าว่านางแบบพร้อมแล้วหรือยังแล้วดูนะฮะการถ่ายทำการถ่ายของเขาว่าเป็นยังไงว่าฝีมือของเขาเยี่ยมขนาดไหนเดี๋ยวให้คุณต้นนำไปดีกว่าไปครับพี่ต้นครับ
เชิญครับ
ไปครับไปครับ
Hello, can I say that there's something wrong with this place? I got time just to waste if you would be my new escape. So then I say, can't find a love, but well, there's no other way of pulling me under, 'cause it's gotta be fate.
มาแล้วครับหลังจากที่คุยเสร็จปะคุณต้นขึ้นข้างบนกันดีกว่าครับ
ลบลบ
วันนี้เราไปเยี่ยมชมเจ้าสำนักอยู่ข้างบนไม่รู้มีอะไรอยู่ข้างบนน่ะเห็นบอกว่าเด็ดๆนะฮะโอ้มาแล้วครับเยี่ยมชมโอ้โห
วันนี้เป็นห้องสตูนะแต่วันนี้เราปิด
อันนี้นี่อะไรครับห้องทีเด็ดเขาเรียกว่าห้องอะไรไม่รู้ตรงเนี้ย
แต่วันนี้เราปิดเราปิด
แต่อันนี้เราปิดก่อนเดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนู้นดีกว่าก็ก็ก็มีใครอยู่บ้างไหม ฮัลโหลโอ้โห
อ่า
ท่านผู้ชมครับ หัวใจจะวาย <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยฮะเจอแล้วครับเนี่ยครับมีน้องเอ่อมาเขาเรียกว่าอะไรนะคุณต้นแอลฟี่นะครับมามาครับมาครับร้อนเหลือเกินอยู่ข้างใน
แอลฟี่
โอ้โห ให้คุณต้นแนะนำดีกว่าครับทีมงานคืออะไรยังไงกล้องมาทางนี้ครับ
อันนี้เป็นทีมงานสำหรับแฟชั่นของเรานะครับ
อ๋อแฟชั่นครับชื่ออะไรครับ
เอ่อป่วยค่ะหรือชื่อป่วยป่วยปีแปดกอหรือว่าป่วยบุรพาไม่แพ้นะคะ
ปุฮะ ชื่อป่วย โอ้โหเหรอครับโอ้โ
makeup artist ค่ะ
นี่คู่บุญกัน
ห
ค่ะ
มาตั้งแต่ก่อนทำอีก
ก็พูดง่ายๆว่านิตยสารทุกเล่ม
ครับ
ขึ้นอยู่คุณป่วย
อ่าแน่นอน
คุณป่วยปีแปรกอ
ค่ะเดือนก็ได้ค่ะ
บูรพาไม่แพ
เอาบุรพาไม่แพ้อ่ะต่อมาครับอ่า
้ พี่น้อง
อ่าอ่าขออนุญาตครับเดี๋ยวก่อนนะฮะอ่า
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
เอ่อน้อยครับ
ทำพี่น้อยทำเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับ ก็ทำผมเนี่ยครับ
ทำผมเหมือนกันก็คือว่าเป็นเซตเดียวกันใช่ไหมครับกับคุณป่วยใช่ไหมครับอ่าต่อไปครับคนนี้ผมไม่อยากจะคุยกับแกเลยว่าหัวใจผมละทวยจริงๆเขาบอกนะครับท่านผู้ชมครับอ่ามาครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแอลฟี่ค่ะ
อ่าแนะนำตัวได้ครับ
ค่ะเอ่อแนะนำตัวเหรอคะแอลฟี่ลาสสองพันสิบสอง
อือฮึ
ตำแหน่งหน้าอกสวย perfect ค่ะอ่ะยังไงนะคะ ก็โปรโมทเลยใช่ไหมคะงาน Modern Bike Salon
อ่าเอาเลย ครับเต็มที่เลยครับ
นะไหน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 
อ่าฮะมาดูครับ
อย่าลืมนะคะ เป็นการ meeting ครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะสำหรับ Modern Bike นั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ
คนไหนเอ่ยชี้
หนูหนูคนนี้
โอ้โห
โมเอ่อ Bangkok Bike Salon นะคะ
อืม
บางกอก โอเค บางกอกค่ะ
บางกอกไบค์ซาลอนนะครับ
บางกอก Bike Salon นะคะ เที่ยงวันยันเที่ยงคืนนะคะ ที่ฮอลลีวูดรัชดาซอย แปด นะคะ งานนี้ก็จะมีพริตตี้นะคะ หลากหลายชีวิตเลยนะคะหนึ่งในนั้นก็มีแอลฟี่ด้วยนะคะ ไปร่วมกิจกรรมกันนะคะ มีเอ่อกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ของรางวัลรวมมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน บาทเลยค่ะ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ
ช่างทำผมเขาก็จะทำแต่งอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับพร้อมกับคุณต้นแล้วก็ทีมงานของพวกเราเนี่ยไปดูกันว่าเขาถ่ายแบบกันยังไงเขาอะไรกันยังไง
Hey, don't write yourself off yet. It's only in your head you feel left out or looked down on. Just try your best, try everything you can. And don't you worry what they tell themselves when you're away. It just takes some time, little girl.
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ถึงจุดไคลแม็กซ์กันแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงรู้สึกว่าตอนนี้มือไม้ผมสั่นไปหมดแล้วเห็นไหมครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูเบื้องหลังการถ่ายทำดีกว่านะครับว่าการถ่ายทำเป็นยังไงไปครับ
Now I don't know if I'm lost, but the soul just looks the same. I am pushing.
สำหรับวันนี้ ธีมในการถ่ายออกเดือนเมษายนนะครับ ก็จะเป็นสดใส รับสงกรานต์ด้วย รับหน้าร้อนก็จะเป็นบิกินี่ทูพีซที่ จะเป็นใสๆสบายๆนะครับ มีทีมงานอยู่สี่ สี่คอนเซปต์ นะครับ ก็จะมีสี่ฉาก สำหรับปรับเปลี่ยนแต่ละชุดอะไรด้วย แล้วก็ สุดท้ายเราก็จะลงด้วยการลงสระว่ายน้ำเล็กๆ <laughs> เพื่อให้มันดู สดชื่นเย็นสบายขึ้นมาหน่อยนิสสัน MODERNBIKE นะครับ หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ซี เอ็ด บี ทู เอส ในอิน แล้วก็ตามแผง แล้วก็ห้างใหญ่ๆทั่วประเทศ นะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ เซตนี้เด็ดแน่นอน ขอบคุณมากครับ
เป็นไงบ้างครับ ตั้งแต่บุกออฟฟิศไปแล้วจนกระทั่งถ่ายแบบหลังสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้โห ผมบอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆสำหรับมืออาชีพสำหรับ MODERNBIKE นะครับอ่าอย่างนี้ผมจะคุยกับน้องเขาก่อนดีกว่านะครับอ่ะน้องเอฟฟี่ครับมีอะไรจะฝากผลงานบ้างไหมครับ
ก็อย่าลืมนะคะ ติดตามได้นะคะแอลฟี่ใน MODERNBIKE ฉบับเดือนเมษายนนี้นะคะ อย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะ
อือฮึ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับเป็นยังไงบ้างครับน้องนะฮะหวานหวานแอปเบลนะครับต่อไปก็คุยกับคุณต้นนะครับคุณต้นครับเป็นไงบ้างครับหลังจากที่เราถ่ายแบบไปแล้ว
ก็วันนี้ร้อนไปหน่อย แต่ว่าด้วยความที่น้องเขามีทั้งสปิริตแล้วก็มีความเป็นนางแบบมืออาชีพนะครับ
ครับ
เราก็เลยได้งานที่มัน smooth ง่ายๆ ทำกันแบบไม่ได้เคร่งเครียดอะไรมาก วันนี้ถือว่าจบเร็วนะ
จบเร็วมากครับ
วันนี้ถือว่าจบเร็วนะครับ
อืม
แล้วก็ สุดท้ายผมอยากจะฝากงาน งานบางกอก ไบค์ซาลอนนะครับที่ ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ยังไงก็ฝาก ทุกๆคนนะครับมาร่วมงานพร้อมกันนี้ถ้าอยากเจอน้อง
อือฮึ
แอลฟี่นะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับน้องเป็นหนึ่งในพริตตี้ที่จะมาร่วมงานครั้งนี้ครับผม
ครับ ว้าวว้าวว้าวเป็นไงครับท่านผู้ชมยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะฮะคุณต้นด้วยนะครับแล้วก็น้องเอลฟี่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับอ่ามาแล้วครับสำหรับเบรกสุดท้ายนะครับช็อตสุดท้ายของเรานั่นเองนะครับก็ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ว่า ทางทีมงาน Speed Rider จะมีอะไรดีๆเด็ดๆให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันต่อไปสวัสดีครับ